เศรษฐาเยี่ยมชมบ่อน้ำพุร้อนยกนิ้วโป้งบอกยังสู้หลังมีไข้นิดหน่อย นายกเศรษฐาเยี่ยมชมบ่อน้ำร้อนรักษวารินจังหวัดระนองรับมอบตุ๊กตาไหมพรมชื่อน้องเศรษฐีก่อนยกนิ้วโป้งทั้งสองข้างบอกยังสู้ๆไม่เป็นอะไรครับหลังพบมีไข้นิดหน่อยเหตุลงพื้นที่หนัก เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 22 มกราคม 67 ที่จังหวัดระนองนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังพร้อมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกรรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาการนายเสริมศักดิ์พงษ์ปานิชรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรมนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวเที่ยงททท.เดินทางมาเยี่ยมชมการบริหารจัดการรบอาบน้ำแร่ร้อนรักษวารินที่บ่อน้ำร้อนรักษวารินที่ต.บางรินอำเภอเมืองระนองก่อนรับมอบตุ๊กตาไหมพรมาชื่อน้องเศรษฐีซึ่งเป็นตุ๊กตาแฮนด์เมดสวมถุงเท้าสีแดงและสีเขียวสวมเสื้อผ้าบาติกลายซับรักระนอง ลายประจำจังหวัดซึ่งนำผ้าจากที่เหลือจากการตัดเสื้อให้คณะรัฐมนตรีสวมใส่ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งนี้โดยนายกได้ทักทายประชาชนที่มาแช่น้ำที่บ่อแร่น้ำร้อนพร้อมเดินดูจุดบ่อน้ำพุร้อนตามจุดต่างๆและเยี่ยมชมร้านค้า ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายกมีอาการค่อนข้างเพลียไม่สดชื่นเหมือนการลงพื้นที่ทุกครั้งโดยผู้สื่อข่าวถามถึงอาการหวัดของนายกหลังกลับจากปฏิบัติภารกิจที่เมืองดาวอสสมาพันธรัฐสวิสบอกเป็นหวัดนิดหน่อยโดยนายกกล่าวว่าอาการไม่ค่อยดีเท่าไรมีไข้นิดหน่อยเนื่องจากลงพื้นที่ไม่ได้พักเลยแต่ไม่เป็นอะไรครับสู้ๆพร้อมยกนิ้วโป้งทั้งสองข้าง